สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมีประเด็นใหม่อีกแล้ว รู้จักครูอาสาไหมท่านผู้ชม ครูอาสานี่ก็คือ ครูอาสานี่คือเป็น มาจากสปป.ลาวเนาะครูอาสาคือครูที่มาสอนนักเรียนเนาะ บางคนที่แบบว่าทำไมถึงเขาถึงอยากเป็นครูอาสากันเพราะว่าการที่เราเป็นครูอาสาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ถ้าเราเป็นครูอาสาแล้วมันมีโอกาสที่จะไต่เต้าไป ในการรับราชการได้ก็คือถ้าทำงานเป็นนานๆอะไรประมาณนี้ถ้าทางราชการของลาว เขาเห็นสมควรเขาก็จะบรรจุให้ แต่บางท่านก็ทำมาหลายปีแล้วก็ยังไม่เคยได้บรรจุอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าครูอาสานี่ คนอยากเป็นไหมอยากเป็นเพราะว่า บางทีน้องๆที่เป็นคนลาวเนาะที่จบมาใหม่ๆก็อยากเป็นครูอาสาแต่ว่า พอไปสมัครแล้วเขาก็จะบอกว่าต้องมีแบบเสียเงินเสียทองอะไรประมาณนี้คำว่าเสียเงินเสียทองก็คือเหมือนคล้ายๆว่า เสียเงินเสียทองไปแล้วไปเป็นครูอาสานี่ไม่ได้เงินเดือนนะท่านผู้ชม <laughs> งงไหมงงไหมงงไหมคนไหนที่อยากจะเป็นครูอาสา คุณต้องมาเสียเงินอาจจะแบบว่า มีค่าอะไรสักอย่างนี่แหละประมาณนั้นแหละก็คือต้องเสียเงินให้เขาเขาถึงจะให้คุณ เป็นครูอาสาแต่ถ้าคนไหนที่แบบว่า ไม่ยอมเสียหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็คือ ก็หมดสิทธิ์ไปอะไรประมาณนี้พอดีตาต้าพาเที่ยวไปเจอคลิปของน้องคนหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์คนลาวเนาะ ชื่อช่องน้องก้าเนาะนั่นแหละเขาก็ลงแบบว่าญาติเขาอะที่เป็นครูมา เป็นครูอาสามา7 ปี ไม่มีเงินเดือนเลยนะ ครูอาสานี่คือที่ประเทศลาวนี่คือจิตอาสาเหมือนบ้านเราว่าจิตอาสา ไม่มีเงินเดือนนะ แต่ว่า ไม่มีรายได้แล้วเขาจะอยู่ยังไงใช่ไหมท่านผู้ชม เขาก็จะมีที่นักเรียนที่ในโรงเรียนที่เขาสอนน่ะก็จะมีนักเรียนก็จะ ร่วมกันช่วยกันออกเนาะออกเงิน พอสิ้นเดือนมาปุ๊บเนี่ยทางนักเรียนเนี่ยเขาจะทางราชการนี่คือไม่ให้อะไรนะ ราชการนี่คือไม่ให้ตังอะไรเลยนะก็คือทางโรงเรียนเขาเห็นใจเนาะนักเรียนเห็นใจเขาก็เลยช่วยกัน คนละ1,000 กีบ 1,000 กีบถ้าเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณบาทกว่าๆเกือบ2 บาท คือนักเรียนร่วมใจกันน่ะ ให้ครูอาสาคนละ เกือบ2 บาทเอาพูดง่ายๆคนละ2 บาทเอาพูดง่ายๆเนาะคนละ2 บาท แล้วก็มารวมกันหลายๆคน รวมกันแล้วได้ถ้าได้ประมาณ100,000 กีบเนาะ 100,000 กีบก็จะอยู่ประมาณ170 180 บาทเนาะ ไม่ถึง200 แต่ถ้าเดือนไหนที่เก็บได้เยอะประมาณ 200,000 กีบนี่ก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทนั่นแหละ รายได้ของครูจิตอาสาที่ประเทศสปป.ลาวก็จะมีประมาณนั้น งงไหมท่านผู้ชมแล้วจะอยู่ได้ยังไง คือคล้ายๆว่า พอครูอาสาเนี่ยเขาไม่มีเงินเดือนใช่ไหม เขาไม่มีเงินเดือนเขาก็ต้องแบบพอเลิกงานไปเขาต้องไปหาปลูกผักปลูกหญ้าปลูกอะไรหานั่นหานี่ขายอะไรประมาณเนี้ยเพื่อที่จะอดทนเพื่อที่จะว่าวันใดวันหนึ่งที่ทางรัฐบาลเขาจะอนุมัติให้เราเป็นครูที่มีรายได้ใช่ไหมที่มีเงินเดือนใช่ไหม ก็เลยงงว่า ไปอยู่ได้ยังไงตั้ง7 ปี พอดีเป็นญาติของน้องที่เป็นยูทูบเบอร์ของเราเขาบอกว่าญาติเขาอดทนอยู่7 ปีไม่มีเงินเดือนเลย บางทีเห็นครู เห็นคุณครู ที่โรงเรียนแต่งตัวเนี่ยสวยๆอะไรประมาณนี้ตัวเองก็ไม่มีเงินเดือนก็ไม่มีเงินไปซื้อชุดสวยๆมาใส่ไง ก็คล้ายๆว่า มันก็ยังไงอะ มันก็แอบแบบว่าเอ๊ะเราทำไมไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นั่นแหละเหตุผลบางที การที่เราเป็นครูอาสานี่ก็คือชาวบ้านเวลาเขามีงานแต่งงานอะไรต่างๆงานกินดองอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีการ์ดเชิญเราใช่ไหม แล้วเราไม่มีเงินเดือนเราจะเอาเงินที่ไหน <laughs> ไปใส่ใช่ไหมท่านผู้ชม เพราะว่าคำว่าเป็นครูนี่ก็คือ เขาก็คิดว่าเรามีหน้ามีตาเขาก็เชิญเราแต่เขาไม่รู้ว่าเราไม่มีเงินเดือนเราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้อะไรประมาณนี้ก็คือสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือแค่ว่า ครูจิตอาสานี่ก็คือไม่มีเงินเดือนนะท่านผู้ชมหลังจากน้องผู้หญิงที่เป็นครู อาสาอยู่ที่ประเทศลาว7 ปีไม่มีเงินเดือนเลย เขาก็เลยคิดว่า น่าจะไม่มีอนาคตไม่มีหวังที่จะได้บรรจุแล้วล่ะบรรจุเป็นราชกรเนาะราชกรก็คือราชการของประเทศไทยนี่แหละ แต่ประเทศสปป.ลาวเขาจะเรียกราชกรเป็นราชกรก็เลยบอกว่า คงไม่ได้เป็นแล้วล่ะเขาก็เลยลาออก แล้วก็มาทำงานที่เมืองไทยเชื่อไหมว่าทำงานที่เมืองไทยอ่ะ จากที่ว่าไม่เคยมีเงินเดือนเลยอ่ะ ได้เงินเดือนเดือนละ12,000นะท่านผู้ชมเดือนละ12,000เขาดีใจมากเลยเพราะว่าเกิดมาเขาไม่เคยได้เงินเดือนเนาะอันนี้เราไม่ได้บูลลี่อะไรนะเราก็ดีใจกับเขาแหละที่เขาออกมาในจุดนี้ได้ แล้วกินก็กินกับเจ้านาย อาหารการกินหรือว่าที่อยู่กินกับเจ้านายก็คือ12,000นี้ได้เน็ตๆเลยประมาณนี้ทุกวันนี้เขาก็ดีใจมากรู้สึกว่าจะทำมาปีหนึ่งแล้วนะ ทำมาเป็นปีหนึ่งแล้วถ้าท่านสนใจ อยากจะไป ฟังแบบเต็มๆก็เข้าไปดูที่ช่องน้องก้านะ ยูทูบเบอร์ลาวนะช่องน้องก้า ก็จะประมาณนี้แหละ ก็สรุปให้ฟังว่า ครูอาสาไม่มีเงินเดือนนะ ทนอยู่ตั้งแต่7 ปี <laughs> คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ท่านผู้ชมขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามช่องน้อยๆเป็นกำลังใจช่องน้อยๆของตาต้าพาเที่ยวมาโดยตลอดนะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบายเจอกันใหม่นะ